อ่า อ๋อเหรออ๋อยินดีครับยินดีฝากความคิดถึงด้วยครับครับไม่ได้เจอนานแล้วครับ อ่าก็เหมือนเดิมครับท่านผู้กำกับและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ผมก็นัดพี่น้องตรงนี้ประมาณเริ่มสี่โมงเย็น สองทุ่มเลิกบวกลบนิดหน่อยแต่ว่าผมจะพยายามให้จบ ตามเวลาที่เราพูดคุยกัน ผมไม่มีเคลื่อนขบวนไม่มีเดินไม่มีปิดล้อมสถานที่อะไรใดๆ ไม่มีการเผชิญหน้าอะไรใดๆแต่ว่าเจ้าหน้าที่มีหมายหรือว่าวาระแจ้งก็ เชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตครับกับผมพันตำรวจตรีกวินวัฒน์อภิวาทตำแหน่งสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะครับ ขอประกาศแจ้งให้พี่ๆน้องๆที่มารวมตัวกันในครั้งนี้ทราบว่าหนึ่งตามพรกบริหารราชการในสถานการณ์มาตราเก้าห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค หากฝ่าฝืนจะถือว่ามีความผิดตามพรกและพรบโรคติดต่อ สองกรณีใช้เครื่องขยายเสียง จะต้องมีการขออนุญาตหากไม่ได้รับอนุญาตนำมาใช้จะมีความผิด สาม กรณีการกระทำใดๆที่เป็นลักษณะกีดขวางการจราจร ส่งผลให้ประชาชนทั่วไปไม่สามารถใช้ทางได้สะดวกท่านมีความผิดตามพรบจราจรดังนั้นขอให้พี่น้องแยกย้ายออกจากพื้นที่และขอคืนพื้นที่ให้พี่น้องประชาชน โดยใช้ปกติด้วยครับ
ครับอย่างอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าเราขอยืนยันใช้สิทธิ์ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเพราะว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธ แล้วผมก็ประกาศเวลาเริ่มเวลาเลิกชัดเจน ซึ่งยืนยันว่าก็จะเป็นไปตามนั้น การจัดเวทีวันนี้ผมก็บอกให้ทีมงานเขาขยับเวทีเข้าไปข้างในเพื่อให้ถนนสุขุมวิทสามารถที่จะใช้เปิดการจราจรได้ทั้งสองช่องทาง แล้วก็พยายามที่จะลดผลกระทบของพี่น้องผู้ใช้ยวดยานอย่างดีที่สุด ส่วนเรื่องโรคติดต่อนะครับก็ เน้นย้ำให้พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรม ได้ระมัดระวังดูแลตัวเองมีหน้ากากอนามัยมีแอลกอฮอล์ของแต่ละบุคคลแล้วก็การชุมนุมถ้าจะสังเกตก็จะไม่แออัดเกินไปเพราะเราอยู่ในที่โล่ง ก็เรียนท่านผู้กำกับเรียนท่านสารวัตรและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับว่าผมก็จะดำเนินการไปตามนี้ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาก็ยุติกิจกรรมเก็บข้าวเก็บของแยกย้ายกันเดินทางกลับ ก็ขอความกรุณาทางเจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกอำนวยความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยเพราะว่าเราไม่มี การเผชิญหน้าหรือว่าไม่มีการสร้างสถานการณ์รุนแรงใดๆครับ ยินดีนะครับยินดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ